ôm, ơ, ô, mà thương hẻo pô đi, Thì lèn. Sao đi sao sao? này nè, tất cả, mệt lẹn, đi chào, chào buổi sáng, buổi sáng, buổi sáng, ปลานี่แหละวันนี้เขากินข้าวกินน้ำแล้วเขาก็สิไดเดินทางเมื่อข้าเมื่อจังสีไดแหวะพยายามแห่มูนะวันนี้แหงมูอยู่ทางเมื่อพูดแหละเพราะว่าเขามานี่คือมาไกลเลยมาสุดมาจากตัวสุดเลยนะเต็มูดดน้าว่าเมื่อคืนนี่มะนาว มอนีเบื้องอากาศเป็นแบบคึมๆนะอากาศคึมๆแล้วก็ลมแห้งนี่แหละบนนอนกันน,นะบอนเตงโมงนอนฟันยังบอกเมื่อคืนนี่มีฟัน คือมื่อี้ต้องได้เดินทางเมื่อไรม,มื่อ,อี้เพราะว่าแตงโมเขาเฮี่ยนมืออื่น <c oughs> <c oughs> อันนี้สิไปหาหล่อเบิง้งบังโก้งมาให้เลยนะพอโก้งมาให้ว่านนี่ว่าน,นกมันจะเข่ากินบ่ฮะนะเจ้าหาหล่อเบิ้งซะก่อนเจ้าหาหล่อเบิ้งว่ากระหอกมันเข่ากินบางให้บ่ซำเซา,า,านี่แต่แบบนี้คือสิบ่มี่ยังเข่านะติดว่าแล้วแต่กะไปเบิง่ง ยังมีน,มนกเขานะอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศมันหนาวบอหรือว่าเนี่ยมันล่มนี่แหละปกติแหละกกนี้นกสีขาวลายนะกกม่ไงกกนี้ปกติและนกขาวลายลมกังก้อม มันเดือนแจงกับมันลมมันนาวนี่มันบอกมียังเขาไมากินมันเป็นแต่แมนเดือนมืดนะกลางคืนน้ำมากาศเนี่มักสิพอเห็นหรือบางลวากกนี่มันเคยมีบางลวากับเห็นมากินปีแล้วนี่พอบางตัวนึ่งอยู่นี่นะบางลวดา,ย,ายินอยู่นะเสียงหนกเป่าแต่มันพันแต่เขามาเสียงอยู่นอกนละ่ะ ดีสวยจังเอยเลมัน,นมขเข่าี่ยิขาครับเพื่อตับหมูตับหมูนะเอหน้าคองที่เขามาอรอบนี้นะบุได้ยังดอบได้ทอปลานี่ทำน,นี้แหละปลากะับกับนูกับบุไดไปใส่มัน มีเห็ดเห็ดนี่ฆ่าแต่เแบบได้แต่บ่มีกระสอบใจนะกระสอบมากระสอบเดียวเห็ดนะโบอืดเห็ดนะกระสอบดบเรามา <c oughs> ก่อนกลับบ้านนะเอาสิต่มปลากินเห็ด <c oughs> ต่มสมนะนี <c oughs> ่ต่มมีปลาดุกกับปลาหอ กินน้ำแล้วจังสีใดเก็บเผื่อเก็บคล้องแล้วก็เมื่อบานืันนี้และจังสีใด้ยปยามแห่มูอยู่ผุยได้อยู่กลางอยู่ระวังทางเมื่อพูดแหละมีน้ำปลา มาอันนี้เอาลงมือชุกครับนั่นคือเก็บเกลื่อนเก็บคองถ้าอันกินซุกแล้วกินขาแล้วกันดเด็กเมื่อเลยนะเก็บเกรื่อนเก็บของเตรียมโตเมื่อแล้วกัน นี่นะอากาศแบบลมอย่างเดียวลมแล้วก็ซีคขึมๆแนตะ่มีมีแต่มลมอากาศแบบเย็นๆแต่บ่แต่บถึงขันว่าหนาวนะ ต้มสุกแล้วจะใส่น้ำนี่มันช่นี่ป่ะมันยังคือแจ้วปลาน้ำนี่ยังคือ กันได้ทุกคนสมปลาคอปลาดุกน้ำ แต่บัดน,นี้เราก็ได้กินเขากินน้ำแล้วแหละสึได้เก็บเครื่อเก็บคลองเมื่อแล้วบัดน,นี้เก็บเผื่อเก็บคลองเมื่อ,แล,อแ,ลแล้วก็เมื่อในจังหวไปแวร่บางแหวไกลแล้วก็แหวมูะว่ามันอยู่ระหว่างทางเมื่อเพื่ะ เะได้บอมีกระสอบใส่นะบอึดนะเห็ดกระด่างแต่ว่าบุอากะสอบปาใส่เก็บเกื่องเก็บฟองแล้วนะปะดี้มีแต่ะได้เดินทาง ผมมีกระสอบใส่เลยนะยังอยากเอาอยู่ซอ,อนมันลายหว่าผมมีกระสอบใส่กระเอาใส่คูก่อนขอไปว่านนี่นับไว้ไอ้นี่มันไปลายว่านนี่บอก นี่บ่บบอนไทบ้นนี้นจะนอนะจังจะได้เดินทางต่อไปยามเมืงแหวไก่กับแหวหมูแต่บัดน,นี้สิบไปยามมึงแหวไก,กนน่ก็นำมาหอดนีกะจยางแหวไก่แล้วต่อไปจังคืไปยามแหวมู บัวถึงแหวะไก่ควาลายเลยม,มาลายไก่ควาหาโตหกโตนะบัวถึงแหวเขามานี่มาลายไก่ควานะไก่ควาี่อยู่ไก่บอลคอยไดหากอนนี่แหละ Hẹo, cái <laughs> <Nhàng như. cười> mà mình vừa thử hẻo cài qua nè nhàng nhung lại là Má <laughs> ma โอ้มาถึงแหวพอดีนี่นะทุกคนมันแลนมันแลนปุ๊บมานี่ยมาถึงแหวพอดีพอดีมาครบใส่ตะขูพอทั้งหมดนะ่ะโกโตวังได้เนี่มันบินไปผูแล้วมันบินมานีแลนมานี่แล้วมาถึงแหวพอดีนี่นะเสือกทันแหวแลน,นี่นะ มานมาอน่มาพอดีมามาครบมันเลยตายก็จะสิได้ตัวเป็นๆเ,เลยไกยน่นี่ห่างไวคือเก่าว่ามานี่แต่ไก่คว้าตัวหนึง่งคือแหว และมันแรนปบมาแรงแที่แรกก็คืดว่าอันนี้นะคืดว่ามาครบเอามาแรงโบแมนถึงแหวมาเบิ้งย่งอยู่ลายโตไก่ขว้านี่มันแรนมานี้นะยินเสียงเชิงนี่อีกจะก็ถือว้จักอยู่นี่ก ถ้าแม่นมาบอกกัดนี่ขอสิได้ตัวเป็นเป็นเลยนี่อันนี้มากัดมันอยู่นี่อันนึงแหน่วนะมาถือนั่นอย่นพอดีมันไก่คว้าเห็นขาเข้าไปแหละมันกระแลนปบ แดนปบแล้วแดนไปใส่แหวได้ยังี่นม่งไ่ควานะอืะผุ <c oughs> มาครบได้ในจังตายนี่นะมาครบอือครบหางมันจนอันเมื่อนะไก่ควานนี่ ได้นี่เตัาผู้มาครบ้างมันหลน่นมดละ่ะที่แรกก็คขขือว่าไก่น่ะมันมาครบเอานะไปดไปเบิงเลยถึงแหวอยู่มันแลนปบมาทั้งมดค็อพ,อพอนะ่ะหกโตหวังได้นี่มาไหลไหลแล้วมันแลนไปแรลนมามันลายโตดีค่ะแลนว่าเซิงแถวนะซองโตแต่ถึงตัวหนึ่ง และและ,และเรัาสิไดเดินทางต่อบันนี้ไปบันนี้สิไดไปแหวยามแหหมูแต่จกักสิถือหรือบอกอะถัเบิ่งนากันนะและบันนี้สิไดไปยามแห่มูนะบันนี้จอดรถปลาไว้ยังไงแหลสิเขาไปยามเบิง่งว่ามันถือหรือบอกคือ,อยางบดได้ยามกับมายามอาทิตย์หนึ่งเถ่อหนึ่งก็ไร ว่าแหวมูนี่เข้าต้องห่างยามห่างๆในจักหน่อยมายามดุลายกับมันสิบบัวถือได้ว่ามันถือขึ้นเข้าแล้วมันสิบบัวมากทางไปยามแหวมูเขากั อ,อานนี้พอเห็ดนะทุกคนวางทางเขาาไปยามแหวมูนี่มานาอยู่ประมาณหาสิบกว่าเห็ดดอกนี่ไหนนี่นะแหวมูยังมีแต่ เบิ่งคือห้อยเก่าห้อยใหม่บ่ห้อยเก่ายังเป็นห้อยมาไยังเหอยมาใหม่มีต่้อยเกอยู่ไปอันตหนอย่างอยู่2ันห้ยนี่เหูี่ นยากนจังหน่อยนะหว่ามันหกหมันคือหอยใหม่ยมยอยู่ดิยหวยนี่มีอหอยมูลงมาใหม่ยอยู่นะ มีหอยมูน่าจะเก่าเลยเนาะเก่ามานี่กะไกป่ปลาลายนะมาไหลไก่ปลาอยู่ตมากตกไก่ปลาอยู่สองตัของใดนี่ถือว่าครบนะทำมายามแหวนี่ย่างตีอีกอันหนึ่งอยู่แต่พูดอยู่ไกลเลยบุด้ไป้ากระดิยามอยู่หกอัน มันยังบ่มีมูลงมาเลยนะแถวนี้มันบ่มีหอยมาใหม่มีแต่หอยเก่าที่มารอบกอนเฮาสิได้เมื่อบอนนะบัดนี้เมื่อวันลดแล้วก่ะสิได้เมื่อมีแหละเฮ้าเห็ดแห่วมูกะเที่ยวมาจอบแบบนี้แหละแต่มันต้องใส่เวลาบู้ว่ามือได้มันสิถึอนะ เทียวมาจบเลยเลยอ่ะแล้วก็เข้ากัได้มาฮอดรถดบัานนี้มีแต่เตรียมเตรียมตเมือมีแต่สีแด้เมืออะไรบันนี้และยามแห่มูกะมันต้องใส่เวลาคือกันกับแห่ไก่แหละแต่ว่ามูมันต้องใส่เวลากว่าหันอีกว่ามูมันบดบลายซําไก่มูมีโบลายคือไก่นะแล้ะเทียวนาเขาก็สิได้มายามอีกว่ามันสิถือหรือบ่อ าสิได้มายามอาทิตย์หนึ่งเทือนหนึ่งมายามเอาค่ะจัดแหลคลิปนี้เขาสิไดปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละขอมกขอบใจที่ติดตามและหับสชมคลิปหนา้าพบกันใหม่